สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมืองบ้านเกิดสมเด็จพระราชินีสุทิดาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่สามมิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่าสุทิดาติดใจ ครอบครัวของพระองค์เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนพระราชบิดาชื่อนายคำติดใจและพระราชมารดาชื่อว่าคุณหญิงจังเฮียงติดใจทรงเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาจากนั้นจึงส่งเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจบการศึกษาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ต่อมาส่งเข้าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทเจลเวจำกัดเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และทรงเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อำเภอหาดใหญ่ก่อตั้งโดยใช้ชื่อนี้มานานกว่าหนึ่งร้อยสองปีซึ่งเป็นตำบลที่มีความพิเศษมากๆนั่นคือตำบลบ้านพรุซึ่งตำบลแห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญรองจากตัวเมืองหาดใหญ่เลยก็ว่าได้ได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเป็นแห่งแรกๆของจังหวัดสงขลาประวัติตำบลบ้านพรุและเทศบาลเมืองบ้านพรุเทศบาลเมืองบ้านพรุตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเดิมมีสภาพเป็นพรุบ้านพรุนับได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งซึ่งตั้งชุมชนอยู่ในแถบลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภามาตั้งแต่สมัยโบราณแต่ไม่ได้มีการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนซึ่งยังไม่เพียงพอที่จะนำมาอ้างอิงทางวิชาการได้เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่เป็นเพียงการบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่สืบต่อๆกันมาหลายชั่วอายุคนและเท่าที่ค้นพบหลักฐานตามบันทึกของนายสงรักวงศ์อดีตกำนันตำบลบ้านพรุระบุว่าชื่อของตำบลบ้านพรุนั้นมีที่มาจากภูมิประเทศอันเป็นที่ตั้งซึ่งเมื่อก่อนมีสภาพเป็นพรุกระจายอยู่ทั่วไปปัจจุบันพรุก็ยังหลงเหลืออยู่เช่นพรุพลีพรุค้างคาวเป็นต้นตามบันทึกระบุว่าสมาชิกคนแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบ้านพรุคือตางกเง็กที่มีบ้านเดิมอยู่ที่ควนจงโดยเข้ามาบุกเบิกถางพงเพื่อสร้างบ้านเรือนเมื่อประมาณสองร้อยปีเพราะพื้นที่ของบ้านพรุนั้นเหมาะสำหรับการทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกทำไร่ทำนาทำสวนหรือการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะกว่าควนจงซึ่งเป็นที่ดอนหลังจากตางกเง็กเข้ามาบุกเบิกระยะหนึ่งลูกหลานและเพื่อนบ้านแถบควนจงและใกล้เคียงย้ายถิ่นฐานเข้ามาปักหลักเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่และกลายเป็นหมู่บ้านและตำบลจนถึงปัจจุบัน จากคำบอกเล่าต่อๆกันมาบอกว่าเมื่อก่อนที่นี่ไม่มีกำนันไม่มีผู้ใหญ่บ้านมีแต่หัวบ้านต่อมาภายหลังจากที่มีการประกาศใช้กฎหมายปกครองท้องที่จึงได้มีการแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นซึ่งมีนายบุญทองศรีสุวรรณโนเป็นกำนันคนแรกของตำบลบ้านพรุความเจริญของตำบลบ้านพรุที่มีมากขึ้นเรื่อยๆตามการขยายตัวของชุมชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศแต่งตั้งตำบลบ้านพรุบางส่วนเป็นสุขาภิบาลบ้านพรุครอบคลุมพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่มีเนื้อที่ หนึ่งจุดสี่สาม ตารางกิโลเมตร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้ขยายเขตสุขาภิบาลบ้านพรุครอบคลุมอีกสี่หมู่บ้านคือหมู่ที่สองหมู่ที่ห้าหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่เก้ารวมพื้นที่รวมพื้นที่ สิบสองจุดหนึ่งห้า ตารางกิโลเมตรสถานที่ที่สำคัญได้แก่ตลาดน้ำบ้านพรุบ้านศิลปินแห่งชาติครูนครินทร์ชาทองวัดป่าแสงธรรมและอื่นๆอีกมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ